บ่เข้าใจกัน
เออ เมียบอกว่า
หาหมอหาหมอว่าคือบ่ได้เป็นหยังวะ
เมียเมียบอกว่า เมียบอกว่าหมอผสมงัวสิมาติ
บ่แล้วบ่ได้บอกแล้วนั่นคันบอกแล้วมันก็รู้จักแหละ
เอ้ย เมียบอกว่า เมียบอกว่า
หมอกับหมอน่ะนะผมก็เข้าใจ
เมียบอกว่าหมอหมอหมอสิมา
หาหมอโรงพยาบาลผู้ใดนี่
หมอหมอนัดบ่
แม่น
เสร็จ
บ่บอกว่าเออผสมเทียมงัวจังซั่นจังซี่ก็บ่ว่า
เพิ่น เพิ่นเพิ่นว่าเป็นหมอหมอนัดตรวจเลือดเบาหวานเพิ่นเนาะ
เออผมรู้จักว่า
เพิ่นก็นอนเซยเนาะ
หาหมอหาหมอคือบ่ได้เป็นหยังวะ
นัดนัดนัดหมอผสมงัว
บอกไว้ว่าเออผสมงัวนี่น่ะ
ดึงไปตาดึงไปครับดึงไป
เข้าใจอยู่เด้
ไป ไปนั่งไปงัวหยานเล็ก
เนี่ย
งัวหยานเล็กเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นก็เข้าไปดึงไปตาดึงไป เออไปไปไล่พุ่นละสุดๆพุ่นละ เอา อ่ะไปไปไปเลยไปเลย ไปเลยเกี่ยวระดับกลาง เออครับเกี่ยวเลยจำๆเลยครับตา เอาเลย อ้อมอ้อมเสาก่อนสอดใส่ดั้งเพิ่นอีกมานี่พอ นั่นละ สอดใส่เออดึงเขาจำๆเลย นั่นละเอาอีกเขาจำๆเลยเจ้า ถือแล้วดึงเข้าไปมานี่ มัดไว้มานี่ เจ้าเฮ็ดเสือกสัน ฮะ
หมอหมอจะหมอแบบไหนเราบอกว่าเออผสมเทียมงัวก็ว่าแล้วนี่ผมจะเข้าใจนี่
ว่ามัน หมอนัด เข้าใจว่าหมอนัดไปเจาะเลือดเบาหวานเลยเนาะ
โอ้เนี่ย เขาบอกเลย
โอ้ย แต่แต่แท้นัดผสมงัว
ผสมงัวก็ว่าไปผสมงัวใครหมอเอาหมออยู่ ผม
ตาตา มันมันจะลุยไล่เสือกมาเลยครับไล่เสือกมาครับไล่เสือกมา
โอ้มาเทียบใส่กันเลย
และผมจะบอกสูตรไล่มา ไล่มาเลยไล่ไล่ยาวมาอ้อมอ้อมไปใส่ข้านเล็กตัวนั้น
ครับครับ
แต่ว่ามันเตะเด้ออ้อมไปกับอ้อมไปอ้อมมาเกี่ยวไปเกี่ยวมา เออ ไปดึงไปอีกใส่ใส่เสาเลยมันนี่ดึงใส่เสาในอีก ดึงกำจำครับดึงกำจำเกี่ยวเกี่ยวตาเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเงี้ยนี่เกี่ยวเสานี่เกี่ยวเสานี่ก่อนโค้งกลับขึ้นมาอีกอีกรอบนึง นั่นแหละ ว่าต้องใส่ไม้ เออ ดึงแน่นๆรถมันก็อยู่เลยแหละ ขันเสือกว่าขาดเอาอ้อมอีกตานี่อ้อมมาใส่อีกเส้น อีกเที่ยวหนึ่งลบลบลบหนึ่ง ว่าต้องใส่ไม้ ฮ่า เกี่ยวดีๆสูตรไพ่สูตรมั่นครับเทคนิคประสบการณ์ไพ่มั่น
แม่นแล้ว
บอกกันบ่ได้หรอกซุมือนี่ ท่านกันเบิดแหละ เรียนรู้เองของไพ่ของมันครับสูตรไพ่สูตรมั่น ถนัดไพ่มั่นครับ
บอกว่าไปหาหมอหาหมอหาหมอได้งงเลย
วิชาการเป็นแค่พื้นฐาน หลักปฏิบัติเรียนรู้เองประสบการณ์ของไพ่ของมันครับ ทฤษฎี ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง ทดสอบเป็นนาเต็ก ครับ
มันขึ้นสองเทื่อสามเทื่อเลยงัวมันมีงัวเถิกอยู่หันสองเถิก
นี่อะ มันเปลี่ยนแปลงไป
มันหัก หักกันใหญ่
ผสมงัวซุมื้อนี่ จะมือสองมือบ่ได้บ่ติด บางตัวต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์นำครับ มันเปลี่ยนแปลงไปหลาย อากาศ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงครับ ขนาดสัตว์นี่บางโตขึ้นยาวนานกว่าปกติก็มี ส่วนมากจะเห็นว่า ขึ้นยาวนานกว่าปกติ ปกติมื้อสองมื้อบางโตเดียวนี่สามมื้อก็มีครับขึ้น
อืม มันเปลี่ยนแปลงไปน้ำเบิดที่สภาพว่าง่ายนี่
ยาวครับ เปลี่ยน
บ่บ่แต่
เอาอากาศก็เปลี่ยนเนาะ
สภาพเล็กน้อยเด้ มัน
เจ้า
คือ
ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้มันบ่มันบ่ได้คงที่คือเก่าถาวรเด้มันปีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ศึกษา
อย่าง แม่นแม่นครับแม่น เปลี่ยน
ประสบการณ์ของไผของมันครับ
ที่กันก็เป็นโรคหลายโรคอะ
โลกก็ยังเปลี่ยนแปลงเนาะ
โอ้ย
ขยายพันธุ์ไปเรื่อย
เดี๋ยวเห็นหน้ามีแต่ตุ่มในตีนหัวลงน้ำบอกว่าตีผม
หลักวิชาการคือเป็นหลักพื้นฐาน
ไปโทษผู้ได้ยาขายยา
การปฏิบัติเท่าจะปรับใส่ของ แต่ละคนแต่ละท่าน แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์จะสอนเจ้าของเองครับนี่คือเทคนิค ครับ นี่เพิ่นขึ้นยามไหนครับ
ขึ้นน้ำมือแรง
พอจับหางให้แหน่จับหางให้แหน่ จับจับหางให้แหน่พอ ขึ้นเมื่อวานจักโมง
ห่วย ต้องถามเขาได้ผมอยู่เฮือนงานมือว่านนี่เฮือน
เออ การผสมเทียมนี่สำคัญที่สุดคือพ่อแม่เกษตรกรนี่ต้องจับสัตว์ให้ได้ครับสำคัญที่สุดเลย ถ้าจับสัตว์บ่ได้เริ่มเวลาเริ่มต้นบ่ได้ก็มีปัญหาในการผสมติดครับ เฮาก็บ่สามารถที่จะคำนวณเวลาได้ ว่า เวลาที่เหมาะสมในการผสม เวลาที่เท่าใดเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะขึ้นเวลาที่เท่าใดสำคัญที่สุดพ่อแม่เกษตรกรนี่จะต้อง จับ อาการเป็นสัตว์ให้ได้เริ่มต้นให้ได้ครับ นี่คือหัวใจของการผสมเทียมครับ แต่ การผสม มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคประสบการณ์ของ หมอเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นผู้ผสมผู้เพิ่นผสมเองนั่นคือ การปฏิบัติของเพิ่นเพิ่นจะพิจารณาเองของเพิ่นครับประสบการณ์ของเพิ่น เพิ่นก็อิงหลักวิชาการแหละแต่ว่า ต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ตัวนั้นนำก็คือต้องเอาข้อมูล จากเกษตรกรผู้เลี้ยงได้ว่าประวัติสัตว์ตัวนี้เคยผสมแบบแบบใด เคยอาการเป็นสัตว์เพิ่นเป็นแบบใดนี่แหละคือ
มาบอกเพิ่นได้เฮ้ยว่าเวลาใดมันขึ้นนั่นข่อยแนวข่อยบ่จัก
ข้อมูล ครับสิ่งสำคัญ ฉะนั้น การผสมเทียมนี่คือ
เอาก็มันห้องมันขึ้นเลยเนาะก็
เวลาเป็นสิ่งสำคัญครับ
เออก็บ่
ประประวัติสัตว์ตัวนี้เพิ่น เคยผสมเทียมอยู่เนาะแม่
เออ
เคยผสมเทียม เคยผสมเทียมแต่บ่ถึงเวลาเนาะก็เลยพอบ่ติดแล้วเอาไปผสมโตเนาะ สมโต
สมโต
คือแสดงว่าถ้าผสมครั้งแรกไม่ติดเลย ส่วนมาก หมอผสมเจ้าหน้าที่เพิ่นผสมนี่เพิ่นอาจจะสมสิบสองชั่วโมงนั่นแหละคือบ่ติด แต่นี่เพิ่นขึ้นยามใดนี่
มื้อวานนี่มันฮ้องตอน
จักโมง
ตอนบ่าย บ่ายสามนี่แหละ
ครับเวลา
จนฮอดยามมื้อแลงพู้นแหละ
เวตาม
แม่น
เวลาที่เหมาะสมในการผสมเทียมคือสิบห้าถึงสิบแปดชั่วโมง นี่ก็น่าจะถึงสิบแปดชั่วโมงนะโอเคแล้วแหละอวัยวะเพศเพิ่นบวมเนาะมีน้ำเมือกใสบ่วันนี้ครับ มีน้ำเมือกอยู่เนาะวันนี้เนาะ
จ้ะมี
น้ำเมือกขึ้นคักเต็มที่ห้อง
ห้องกล้าๆฮอดโคม
ฮ้อง
ก็แสดงว่าเพิ่น
หมู่แล้ว
เป็นอาการเป็นสัด
ความลูกพู้นแหละ
โคมตัวเถิกเดี๋ยว
สัตว์สัตว์แบบชัดเจนอยู่ครับมันก็มีอยู่สองแบบสองประเภทคือสัตว์แสดงอาการกับสัตว์สัตว์บ่แสดงอาการคือสัตว์เงียบแหละขึ้นเป็นสัตว์อยู่แต่ว่าบ่ฮ้องบ่โคมบ่หยังคือกินหญ้าเฉย
ห่วยอันนี้
อันนั้นคือ
อันจะเอาพันธุ์ใด
ขึ้นเลย
จะเอาพันธุ์
อันนั้นคือประเภทแบบสัตว์
ฮะ
จะเอาพันธุ์ใด
สัตว์เงียบครับ
ห่วยพันธุ์ใดก็บ่จะมากหรอกข่อยน่ะมันเป็นงัวก็ได้
พอเป็น ฟังเด้อฟังเด้อ ฟังเด้อ
ฟังเพิ่นก่อน
พอเป็นสัตว์เงียบ มันก็บ่ขึ้นบ่ฮ้องบ่หยังแหละบ่โคมบ่หยังแต่สัตว์แสดงอาการคือคือตัวนี้เพิ่นฮ้องเพิ่นขึ้นโคมนี่เนาะแม่
จ้ะ
แต่อาการหลักๆทั้งสองลักษณะคืออาการหลักๆของทั้งสองลักษณะหมายความว่า ลักษณะการเป็นสัตว์เงียบกับสัตว์บ่แสดงอาการแต่อาการหลักก็คือต้องมีน้ำเมือกใสๆกับอวัยวะเพศบวมสองอย่างนี่เป็นหลัก หลักของการเป็นสัตว์ครับ
อ๋อมันมันบ่เป็นหยังแม่นบ่
เว้าคักที่ฮ้องหรือบ่ฮ้องที่ที่ขึ้นโคมหรือบ่บ่ขึ้นโคม หลักๆก็ต้องมีน้ำเมือกใสกับอวัยวะเพศบวมใสก็ต้องใสแบบ
โอ้มันมัน
ใสคือไข่ขาวนี่
มี
ธรรมชาติบ่
คือคือคือเพิ่นขึ้นคือ
ชัดเจนบอกว่ามีหลักฐาน
คืองัวเฮาแสดงการเป็นสัตว์แล้วขึ้นพร้อม อยากผสมพันธุ์นั่นแหละครับ
อ๋อ
คือหลักๆแต่ว่าเฮาผู้เลี้ยงเฮาต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ตัวนั้นนำ
อ๋อ
โอเค
จ้ะ
เดี๋ยวผสมเทียมให้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเข้าใจธรรมชาติของสัตว์เฮานำ ประวัติสัตว์เก็บไว้ เดี๋ยวผสมเทียมให้ เอาน้ำมาล้างกันเด้อแม่เด้อ
ตาก็ได้มันก็
ครับ เดี๋ยวล้างน้ำทำความสะอาดก่อน
ว่าว่าก็จะสามารถเขาสิไปหิววะเจ้าว่าคุยกับเพิ่นข่อยบ่ เว้าอยู่ข่อยบ่คล่องนะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เจ้าไปถามมัน